อธิบายหน่อยมันเป็นรูปอะไรมันเป็นรูปอะไร ทำยากไหมเนี่ยทำยากไหม ยากมากแล้วมันสวยไหมเนี่ย สวยไหม Kenta เป็นนักศิลปะเลยใช่ไหม โตขึ้นอยากเป็นนักศิลปะไหมโอ้วันนี้เป็นวัน art ใช่ไหมมันเป็นวัน art
มาดูนี่
ดูอะไร ไหน ของใครอ่ะ หืม อันนี้ก็ของ Kenta นะครับนะอันไหนของ Kenta เอาด้านนี้ด้านนี้ Kenta นี่ Kenta ด้านบนใช่ไหม ของ Kenta อันนี้นะด้านบนนี่ใช่ไหมครับเป็น art ของ Kenta นะครับชี้หน่อยชี้หน่อยไหน ไหนโอ้นั่นนะโอเค ฮะ เออ โอเค เก่งมากเก่งมากเก่งมากนะเป็นงานศิลปะที่ ป้าว่ามันหาดูที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ นะ โอ้ข้างในมีด้วยเหรอ มันมีอะไร โอเคโอเค
จะบอก
โอเคโอเค ไปไหนต่อไปไหนต่อไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ อ่ะ explain หน่อยคืออะไรบ้างมีอะไรบ้างอธิบายหน่อย มีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้อะไรครับ
เป็นตัวสัตว์ประวัติ
โอเคมีอะไรอีกครับ
ตอนนี้เป็นคือดาเทียงนะคะ
ไปเดินข้างในกันดีกว่าครับผม โอเค หืม โอเค
ที่เป็นใบไม้นะ
โอเค โอเค
ใบไม้จริงไง
ของคนอื่นเหรอ เอ้าสวยนี่นึกว่าของ Kenta ไม่ใช่ของ Kenta เหรอ ของคนอื่นเหรอ โอเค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  เอาไหนต่อไหนต่อไหนต่อ หืม อ๋อ ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้สวยไหมสวยไหม หืม โอเค อ๋อ หืม รูปอะไรนะ รูปอะไรนะ เออ